กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ผมไอติมในเกม Play Together นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน Down town ฮะ วิธีขึ้นก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ตรง ที่เป็นบันไดอะ เพื่อรถไฟฟ้าใต้ดิน นี้กำลังคุยกับนายกเทศมนตรีให้เขาเนี่ย ให้ไปยัง ที่ไหนก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ไปกันเลย ไปไปไป ถึงแล้วฮะ ตรงน่าจะตรงนี้เลย ถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าทำไม ผมถึงต้องมาทำ quest ตรงนี้อะฮะ พอดีร้อนตังฮะ เพิ่งไปซื้ออาหารมาตังหมดเลย เพื่อมาฟักไข่ให้ไอ้เจ้าหมาน้อยเนี่ย ที่ชื่อลูเก้เนี่ย อันนี้ได้มาจากไข่เซเว่นนะครับ เป็น quest ให้เราไปส่งของ ลูกปานโอ๊ยพึ่งอะไรอ่ะ โอ๊ยคันหนึ่งเลย น่าโมโห ช่วงนี้ต้องไล่ทำ quest ครับเพราะว่าตังค์ไม่มีแล้ว เจ้านกฟ้า ไปยังเครี่อะไร ไปกันไปกัน เฮ้ยนกฟ้าบินตามมาด้วย ติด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  มาถึงแล้วนะฮะ เอ้ายังอีก เอ้าไม่ใช่ร้านพิซซ่านี่เหรอ กดขับ ที่ไหนก็ไม่รู้ โอเครับรางวัลได้เลย โอ้ quest ในนี้ quest เยอะเหมือนกันเนาะ เปิดโทรศัพท์ สวัสดี เฮ้ย อะไรอะ market ไม่ไปอะ ติดติด โอ้ โอ้อะไรเนี่ย ดิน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  พึ่งต่อย หนีลง หนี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 โอ้ปลอดภัย เด็กน้อย ราดัช รูด้าอะไร ตามหารองเท้านะไป อุ้ยง่ายแค่ตามหารองเท้าเอง อู้ไฟไหม้เตะถังขยะว้าไฟไหม้ไฟไหม้ทำไงดีไฟไหม้ ไฟไหม้ ช่างมันเถอะ ดับไม่ได้ด้วย นั่นไง เหมือนอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตโหซากศพผี คนแถวนี้มันเถื่อนจริงๆ ลองเดินไป ที่ไหนนี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจริงๆด้วย เด็กทำรองเท้าหายในซุปเปอร์มาร์เก็ต ง่าย easy เนี่ย ไปเข้าไป ซุปเปอร์มาร์เก็ต เอ้ยเมกามาร์ท แครี่ โอ้ทำงานได้ด้วยนะแต่ไม่เอาอะ โอเค เริ่มตามหากันเลย อย่างแรกต้องทำการสอดส่องนั่นไงเจอแล้วมา เป็นไงง่ายเกิน เอ๊ะ นู่นเป็นไง ง่ายเกิน เกิน นี่เกิน เกินอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ฮะ มีหลายคู่ด้วย เกิน มีหลายคู่ซะด้วย นายเจออีกอันแล้ว โอ้ไม่ใช่อันนี้ ฮะ อะไรนักหนา เน็ตปิง เอาหลุดเข้าหน้านี้เฉยเลย ไปหาต่อ เวลาเหลือ2-3 นาที จะทันไหมเนี่ย มาแถวซีฟู้ดนะ เฮ้ยเจอแล้ว ไม่ใช่ดิเฮ้ยเฮ้ยเกมฉันเริ่มหัวร้อนแล้วนะ นี่มันเกมอะไรเนี่ย หาต่อ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยแถวนี้นั่นมันอะไรอะ เสียงประกายวิบวับ เย้เจอแล้ว วู้ฮู้ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ทันไหมเนี่ย วิ่งกลับไปหาเด็กอีก อยู่ไกลซะด้วย โอ้โหยังจะชิวอีก ไป ตรงเลย ตรงเลย วิ่งตรงเลย ว้าผีดัก ว้าโดนลมอู้เกมอะไรเนี่ย ธี่หยดภาคหนึ่งชัดๆ วิ่งหลบผีอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มาขับรถนี่หว่า ช่างมันเถอะ โอ้ เด็กนั่นอยู่ตรงนู้น ไฟไหม้อีกแล้ว ไม่สนแล้ว ตังค์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องวิ่งกลับไปหาเด็ก เออบราดาอะไร เย่ 50 ตังค์ใช้ได้ ต่อไปฮะตะเวนหางานกันต่อ เดินไปทั่วๆเมือง อันนั้นคืออะไรอะ อะไรอะ Play Together อะไรอะเยี่ยมไหมครับ Play Together Kitty Hop คืออะไร มันคืออะไร ลืมบอกไปอันนี้คือที่ Down town นะครับ ก็มันจะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะ อะไรอะเทศบาล มันคืออะไรออกแล้ว เล่าต่อฮะ มันจะซาริโอ ซาริโอ เฮ้ยเซริโอ อุ้ย ผมซาริโอ เฮ้ยซาริโออยู่ทางนู้น โอเคครับ เล่าต่อ มันเป็นเมืองที่สามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินออกมาจากเมือง แรกออกมาได้ค่ะ เป็น เราต้องนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินออกมา ถึงจะมาที่ Downtown ได้ ป้ายป้ายป้าย เด้งโอ้ยลอยฟ้าเป็นกระโปรงเลย นั่นไงสลิโออยู่นู่น ติดติดอ้าถึงแล้ว อุ้ยสวย ไปดูกันดีกว่า ว่าข้างในจะเป็นยังไง เว้ย รถ ไป ไปเลย นี่เนี่ยวูโรงแรมซาริโอ เฮ้ย ทำงานได้อีกแหละแต่ไม่ทำอะ ไป เฮ้ย คิตตี้อยู่นู่น เราไปขอไปดูหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย ไป ไปที่แคชเชียร์เลย อีอยากรู้ว่าในห้องจะเป็นยังไง โหคิตตี้เลย เย่ ได้แล้ว100 บาทได้ ฮะ ได้ยังไงโอเคเราได้คีย์การ์ดกันแล้วนะฮะ อย่างแรกเราต้องขึ้นไปที่ลิฟต์สีชมพูตรงนู้น ขึ้นไป ไป ตอนนี้เรามาถึงชั้นที่2เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวว่าในห้องเป็นยังไงนะฮะเผื่อท่านผู้ชมอยากสนใจก็อันนี้นะฮะบันไดไม่ทราบว่าปีนไม่ขึ้นหรือว่ามันปีนไม่ขึ้นอยู่แล้วนะฮะ อันนี้โถส้วมฮะ นั่งสบายนะ ปลดปล่อยความทุกข์ นี่ ปลดปล่อยละ โอเค งั้นต่อไปขออนุญาตปลดทุกข์สักครู่นะฮะ แล้วก็มาลองเล่น ลองรีวิวต่อฮะ แต่ตอนนี้ผมคิดดูดิ ทำไมมันปีนไม่ได้นะ ผมขอลองดูก่อนนะกัน ก็ยังปีนไม่ได้อยู่ดีนะ ต่อไปมารีวิวห้องอาบน้ำฮะ นี่เลยฝักบัว อุ๊ย อาบได้ด้วย โอ้ยนี่มันสบายจริงๆนั่นเนี่ยน้ำเนี่ย เย็นสดชื่นนะสดชื่น นี่บนเตียง เฮ้ย ดีนะเนี่ย เกมเขาดีอยู่ แมปเขาทำดีด้วย ดีเลยโรงแรม สำหรับวันนี้ถ้าผมเล่นพลาดหรือเล่นไม่ดีตรงไหนก็ขอโทษไว้ที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ กโก้